เอาล่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะฮะ เราจะพากันไปดูการแข่งจรวดขวดน้ำกัน เอา
เดี๋ยวตาสูบเองของตาแต่ว่าให้พวกเธอยิ่งให้เด้อ
แข่งแนวไหน
แข่งแล้วแข่งกันแบบ
แข่งเอาระยะ
เอาระยะที่หนึ่งกับที่สอง ชิงรางวัลแข่ง3รอบเอาคะแนนรวมกันใครได้ที่หนึ่งคนนั้นได้รางวัลที่หนึ่งที่สอง
แสดงว่าปล่อยไปปล่อยที่ไปก่อน
ปล่อยไปทิ้งไว้ก่อน
ว่าผู้ใดไก่ก็มู
แมนเมื่อกี้นี่ของตาได้ที่หนึ่งของคุณเติ้ลได้ที่สอง ที่หนึ่งได้2คะแนน ที่สองได้1คะแนนเราจะแข่ง
อ๋อแข่งไปแล้วรอบนึงแล้ว
รอบหนึ่งแล้วเราอีก3 รอบ
อ๋อไม่ทันนะฮะ อันนี้คือรอบที่สองแล้ว
อ้าว ตอนนี้รอบที่สองเดี๋ยวดูน้ำก่อนเยอะไปก็
เอาเจ้าสภาพพี่เองเจ้าสภาพพี่เอง
หัวหน้าค่ายเฮ็ดเองหมด
หัวหน้าค่ายมีค่ายซื้อค่ายอยู่วะนี่
เอา ไปยิงให้หน่อยนะเดี๋ยวจะสูบเอง
เขาจะยิงให้ตา ให้บักต้นยิงฮะ
60 เดี๋ยวนะดูก่อน
เอา
เราจะแข่งด้วยความดันกันแค่60นะครับ
ไปอีก
ความดันซ้ำกันเบิด
เท่ากันหมด เดี๋ยวนะ
ไปอีก
ยัง
โอ้
โอเคเอา ทิศทางไม่ได้
โอ้ยปล่อยบ่บอกเลย
เอากูก่อนเลยบ่
เอา
มันลงไปอยู่ ผมยัง
เอามันขาดละอันนึงอะ
มันหัวมันกุกซ้ำมัน
แนวล็อกขาดละ
ค่อยๆหมุนลูกค่อยๆหมุนลง โอเคตาจะสูบให้มาปล่อยเองปล่อยเอง
อ่ะ ไอ้สถิตินี่ว่าหันได้เท่าไหร่ไอ้
ฮะ
รอบนี้เท่าไหร่รอบว่าหัน
รอบนี้ไม่
นี่
เอาไม่ไป
เอา
ยิงไม่บอกเลยเอามาคนต่อไป
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เอาคิวก่อนเลยเอาคิว
เขาล็อกบอกใครอยู่
มันไปเลยมันอยู่มันอันนี้มันหลอกตา
ทิวน้ำเยอะเกินไปมันไม่ไปนะลูกน้ำทิ่ม
เอาแล้วแต่แล้วแต่ต้นฉบับเขา
เอาโอเคโอเคเอา
แล้วแต่ต้นฉบับเขา
เดี๋ยวจะ
เขาคิดว่าน้ำไหล
โอเคเอาปล่อยเองนะจะสูบให้
มันจะจวด
ความดันแค่60นะลูก
ฮะ
อะไรคิวอะไร
เอาแล้วแต่เขา
นี่60จะบ้างถึงยัง
หัวคือกันนี่คิวไปเดี๋ยวผมบอกเองตันคิวเดี๋ยวบอกเองคิว
เอามีสามแล้วนะ
ไปตาไปไปไป ไป
โอ้
โอ้เห็นไหมน้ำมันเยอะไปไปไม่ได้ น้ำไหล
เปียกเบิร์ด
บ้านเลยพ่อมันยิ่งเยอะ
แบบหลายนี่คือ อันดับที่สามอันดับที่หนึ่งข้ามกำแพงนะครับนู่นเขาเพิงเขาเพิง
ไปหา
ข้ามเขาเพิง
ไปกันเอามาปล่อยเองนะจะสูบให้
ตัวยิงเองอยู่อ่ะ โอ้ของบักเบี้ย
60นะ ความดันเท่ากัน
มันบ่แข่ง
อยู่
เอาเลยนี่น่ะ
ยัง ไป
โอ้ ข้าง
ต้นมะพร้าวเอา ยังแล้วคราวนี้เรามาดูวัดความ
โอ้สีขาวขาวไม่ไปทานตรงขาวเว้ย
เอาองศาทางเดียวกันให้ได้นะลูก
ชามเนี่ย
ที่หนึ่งกันเนาะ
ตา ต้องไปวัดเงิน
ตอนนี้นับที่หนึ่งแล้วนะครับ
ไอ้ต้นที่หนึ่งจ้ะ
เอาที่หนึ่งกับที่
ลำเมื่อกี้ละ
สอง
ที่หนึ่ง
โอ้
เอา
คือโก้เผาเลย
เราปล่อยเองนะ
เหมือนแต่มึงไปมึงจับมัน ล็อกบ่ได้เลย
อย่าไปกดเลยลูก ไป
โอ้
เดี๋ยวจะพูดจับ หมดหรือยัง ไหนล่ะคุณพี่
ที่สามที่สาม
หมดแล้วใช่ไหมรอบสอง เอาไปเก็บมา
ไปเบิ่งก่อนตาเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ไปดูก่อนว่าของใครได้ที่หนึ่ง
รอบสองนั่นนะคือก็พาวนั่นละสิไกลกว่าอยู่
ไหนมัน ต้นมะพร้าวแล้วไปยืนตรงกลางเด้อ ต้นมะพร้าวอยู่ให้บอกจะวิ่งถึงโกด
ตอนนี้เป็นการแข่งขัน รอบที่สอง นะครับ จะแข่ง2 ใน 3แต่รอบแรกเรามาถ่ายไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วย จะแข่ง2 ใน 3รอบที่แล้วลุงนันนะฮะได้ที่หนึ่งรอบนี้ต้องลุ้นก่อนว่าได้ที่หนึ่งไหม นะครับ แต่ลำเขียวได้ที่สองเอ้ยได้ที่สามแน่นอน แล้วก็ลำนั้นวิ่งไปแล้วได้ที่สี่ แล้วก็ คนนี้นะฮะได้ที่ห้ากองเชียร์เรามีอยู่สองคนนะก็คือซีโน่กับ วาวา
โกโกวา
วาวา
มันคือโกโกวา
เออโกโกวา ช่วงนี้รอนะรอ ไปกรอกน้ำ เมื่อกี้ทดสอบแล้วนะฮะลำนี้น้ำเยอะไม่ไป ลดปริมาณน้ำออก
นี่จงเครื่องนี่
หรือเปล่าไม่รู้ ไปที่โลกเลยเมื่อกี้
ไอ้ยังจงไว้ให้ค่อยหน่อย
ตัวเก่งของเรานะฮะไม่ใช่ตัวติ่ง
โค้ชได้ที่หนึ่งครับ
โค้ชเลยที่หนึ่งเลยที่หนึ่งอยู่
เอาไปเติมน้ำมา เติมน้ำมาขึ้นหนึ่งทางนี้นะลูก
โค้ชเลยที่หนึ่งโค้ชเลยที่หนึ่ง
มาใครจะยิงก่อนไปเติมน้ำมา
ผมขอทำนี่จะไปอยู่ได้ค่ะ เอาก่อนเลยคิว เอา
บอกว่าอย่าเอาเติมเข้าไปแล้วเขาปล่อยเองนะครับ
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
เดี๋ยวจะดันน้ำดันแรงดันให้
แล้วแต่เจ้าฉบับ
ตาก็อย่างมันปุดไปมองหัน
ก็ของรูของเราบอกรูมันใหญ่ไงลูกมันต้องเป็นขวดประเภท เราได้ยังนี่ดู
มัน
ได้แล้ว
ค้ำกัน ปากขวดซ้ำกัน
เอา
ปุดไปเลย
อะไรครับเดี๋ยวดูนะครับคุณ
บอก
นี่จะผมไปมันสีแดง เด้งออก
อย่าไปจับมันเลยเห็นมัน
60 60ไปอีกเบิ่งเห็นน้องมันสิเริ่มไปยัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยแล้วโยแล้วโยแล้วไปไหม
เลยคิว
อย่าเพิ่งถึง60นะ
โยแล้ว
คิวเลยคิวคิวคิวฮัลโหล ไปเลยคิวไปเลย
ไป
ไอ้ยา
โอ้โห
โอ้โห
เอาทิศทางตรงนี้กับทิศทางตรงนี้
มันจะมาตั้มของชแบงบอก
อวยไม่ผิดนี่ล่ะ ก็แล้วแต่ที่ของ
นี่แล้ว
เราก็วัดระยะทางจากจุดยิงไปพูด
ของปูไปทางไหน ของไผ่
สนามบอลเล่
กูชนะสนามตะกร้อเก่านะไม่ได้
ตัวนี้
กูใกล้สุดแล้ว
เอายิงไปฝั่งนี้ก็ได้ยิงไปฝั่งนี้มันจะได้ตัดสินง่าย
กระเทิบมาอยู่ในสนามฟุตบอลเดือดตา
นี่เป้าหมายต้นพร้าวต้นนั้นนั่น
เนี่ย
ต้นนั้นนั่นต้นนั้น
ตำแหน่งสูงยิง
มันจะชี้เฉียงไปนั่นมองรถปิกอัพนั่น
รูเรียง
มองรถกระบะสีขาวนั่นอ้าว
แรกด้านทำนี่
โอ้ ไม่ได้ถ่ายตรงนี้เลยไปแล้ว
ขอทำต้องเดี๋ยวมาตา
ทางตุ้มนี่ละ
รอบนึงจะต้องเริ่มดิ
มันจะได้ที่ละ บางเที่ยงก็จังไปดีอยู่ล้ำหน่อยๆนี่
มันก็ไปเองอะ
ล็อกมาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำที่ล็อกอีก
หัวน่ะมัน ตกแก่บ่เลย มันเลยไปเอง
เอานะครับรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเขาน่ะ
เงินรางวัล
เอา
1,000 บาท
เฮ้ยเอาเยียงไปหาต้นพร้าวตัวนั้น
รางวัลที่สอง500 บาท
มันจะไปหาก็พร้าวได้อีกเด้
เอาคนคะแนนที่คะแนน
ไม่ต้องพี่ยังว่าตาบอก กล้องนิ่งกล้องนิ่ง
แล้วผมทีมนะครับ
ทำกล้องนะทำกล้องทำกล้องเป็นคนปล่อยเอง ชบโอ้โหสักกินดินนะฮะโอ้โหลำเขียว
เอามือเก็บไว้ก็ได้เฮ้ย จับไว้กันดันไม่น้ำ
ไปเองเลย
ทำตูนมาบานทำตูนทำตูน
เฮ้ยบอกตูนมาเขาเล่าแล้วตูน
เจ้าของ แซมยิ่งชนก็มาก็ข่าวกินเดี๋ยวจะค่อยๆเคลื่อนดึงขึ้นมา
ทำตูนขึ้นข้างแล้วเรียบร้อย
เอาเล่นภาษาดีๆนะ
<laughs> ธง ธงแดงลงธงเขียวขึ้นนะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่า
เอาดูนะ
จรวดของเขาพร้อมแล้วไปแล้วทางแล้วจวดจ้าดจวดจ้าดแล้วโอ้ย
โอ้ ย
จับตูไปเลย
เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย
ตาคนนี้บ่
อ้าวขอให้ทำตูนจงโชคดีโชคหมาน
อีเลยยักหลอกกู รอบสุดท้ายอันนี้รอบสุดท้าย
ทำตูนเบิงองศาได้แล้วเรียบร้อย
รอบนี้ตัดสิน
เดี๋ยว
เป็นจังได
ไอ้แพ้
โอ้ไปแล้วไกลมาก
ไป
ชบ สักจึกเลย
แม่เพื่อนๆอยู่นี่เนาะ
โอ้ ว้าวว้าวผมมาไก่กลัวอยู่
ไป
โอ้ เมื่อกี้นี่ถือต้นพร้าวก่อนนะพอถึงต้นพร้าวที่หนึ่งเลย
โอ้ บอกตูนแม่งเกือบขอเกือบขาไปเลยเด้ ยังไปตั้งหัวเนาะ ถ้าของตาขาไป ขนาด60ยังเกือบขาด
เอาเจ้าฉบับบาทนี่
เอาได้ฉบับนะครับ
เจ้าฉบับของแท้
โอ้
ขอให้จงโชคดีโชคหมาน ลำสุดท้ายลำสุดท้าย
เดี๋ยวนะ
โยแล้วโยแล้ว
ไป
ไป
ไป โอ้ โอ้โห สุดยอดนะฮะโอ้โห
ไปดูพวกแถวมาตรวจเลย
ไก่ก็มูแล้วน่ะนะ ไก่ก็มูแล้วน่ะนะ
ฮะ
ไก่ก็มู
เดี๋ยว ไปดูนี่ของทุกพิวได้ที่ไหนในที่สองน่ะ สูสีในที่หนึ่งกับทุกพิวนี่สูสีกันได้หนึ่งไกลเท่ากันได้หนึ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บเที่ยว
บอที่หนึ่งลุงนั้นอยู่ดอกที่หนึ่งลุงนั้นอยู่
เห็นอยู่บ่
แต่ที่สองเนี่ย
เอาทีนี้มาชิงที่สองกันคะแนนมันเท่ากัน3คะแนน2คน3คนคนละ1คะแนนมา ไปเก็บมา เหลือที่สองที่หนึ่งได้ไปแล้ว6คะแนน
เอาดูว่าไปเก็บ
เจ้าฉบับใหญ่ได้แล้ว
เหนียวสิ
เอามาคนที่ได้1คะแนนมาแข่งอีกรอบชิงที่สอง
ชิงที่สองชิงที่สอง
มาไม่ถูก
เนื่องจากคะแนนเท่ากันนะฮะ
อารมณ์อาท่านจะสูบ
จากคะแนนเท่ากันยังไม่มีรางวัลที่สองที่หนึ่งได้ไปแล้ว6 คะแนน
สูบนะ น้องสูบนะ สูบอารมณ์ อย่า
ที่สองได้1คะแนน3คนต้องชิงหา
โน้เมื่อ
ที่สอง
เอาเบิ่งก่อน
ไอเติ้ล คุณตูน คุณทิวไปเติมน้ำมาชิงแล้วชิงที่สองคะแนนเท่ากันคนละ1คะแนน
คนเหรอ
ไปไหมนะไปเติมน้ำมาชิงที่สอง
เออเอาอัดไปเลย
โอ้ฝรั่งสูง หน่วยหุ่นการดีเด่น
ฝรั่ง ที่สูงเนาะมันที่สูงอยู่เด้
โตขนาด
นี่ครับของไข่หนูเปล่า ไปเลยขยะตรงไหนเลยนี่ใต้อาคารไปลูกไป โอ้เปลี่ยน
เดี๋ยวรอทีมงาน
โยมคิวกัน
ไปกรอกน้ำมานะฮะ ไปกรอกน้ำมา
มันต้องมีสูตรน้ำร้ายกับพิษ
ไอ้กล้องถูก
น้ำหน่อยพอดีเอาแค่แรงดัน
ไอ้กล้อง
บำรุงแรงดันไป ของคุณชิวไอ้คุณอันนั้นเมื่อกี้น้ำลายตกนี่รอบสอง
ไอ้กล้อง
มันหนักเนาะ
มันหนักมันจังหวะปล่อยตัวมันหนักมันดึง
มันออกว่าได้
ต้องปล่อยน้ำออกหมดเลยมันถึงเหลือแต่โตไปอันใด
อุดกับไปอยู่ไหมตัวมา
นี่คือการวิเคราะห์
สูบ
เบรกไปก่อนที่ล่ะ หรือเอาไปก่อน
บ่ต่อเนื่องเอาไปคลิปเดียวไปเลย
โอ้ เอาคลิปเดียวยาวๆนะครับเป็นการแข่งขันทดสอบความสามารถไหวพริบของเด็กแต่ละคนนะครับสร้างเครื่อง
คลิปเดียวยาวๆ โอ้ ยเปียกแล้วแนวนี้
นั่นเปียกฟู่แล้วนั่น
โอ้ยอันเนาะ เอา โอ้โหได้กล้ามแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยเกิดจากอะไร
เกิดจากน้ำ แรงดันเกิดจากน้ำ
เกิดจากแรงดันนะครับ อัดเข้าไปแล้วก็กลายเป็นไอ
<laughs> เกิดจากน้ำ
ซึ่งอากาศที่มีความชื้น
หลังจากไอแล้วเป็นยังไง
แล้วก็เอ๊ะไปน้ำ
เฮ้ยไอแล้วก็จามตัว
<laughs> โอ้ยเติมน้ำมาลูกเร็วเร็วของตาไม่ต้องเติมนะเพราะตา
บสันหู
<laughs>
ได้ที่หนึ่งแล้ว
ว้ายทีมงาน
ไหนเราไปไหนระเบิด
สั่งสรรค์ผลงานจะซาทีมงาน เอ้า ทำกล่องไปมาส่งมาแข่งมือนี่
ทำกล้อง
กล้องมาถูกไหม
บ่ได้เข้าสนามมาทำกล่องมือนี่
ไอ้นี่มันล็อกของกู ต้าข้างในใครที่หนึ่ง
ไปลองได้ไป
ของตาได้ไป6คะแนนแล้วรอบได้ที่หนึ่ง3รอบแล้วเหลือที่สองซึ่งพวกเธอคะแนนเท่ากัน3 คน
เหลือที่สองนะฮะตอนนี้ชิงที่สอง
รอบบังหันเขาเด็เขาใกล้กว่าเด็
ไกลกว่าใคร
ใกล้กว่าตา รอบแรกเอ้ยรอบสุดท้ายเลย
เมื่อกี้นี่เธอไกลกว่าเหรอ
ครับ ใช่ครับครับอยู่ใกล้กว่า
ฮะ ถ้าไกลกว่าก็ได้2เขาก็ได้ที่2ไปเลยนะ เพราะเขาได้2คะแนนตาก็กลายเป็น5คะแนน ตาก็ยังได้ที่1อยู่ เรื่องเธอจะเอายังไงขอแข่งเขาไหมแข่งที่ 2 เอาโอเค
แข่งดีกว่าแข่งดีกว่า
บ่ไกลกว่าดอกเพราะว่า
แข่ง บ่ไกลดูดิ
เพื่อนว่าต้องวัดจากตรงนี้
วัดจากตรงนี้ไป
วัดตรงนี้เป็นรัศมีเหมือนวงกลม
ว่าของคิวมันอ่อมไปมันก็เลยอ่ะใกล้ไง ถ้าคิวมันตรงมันก็สีอันนั้น
บอแม น
เขาเอาจะจุดตกลูกมาเร็วเร็ว
เอาจากจุดตกสิจะอ้อมยังไงก็แล้วแต่เอาจุดตก
กำลังถ่าย เอานะพวก
บอจริงที่สองถูกแล้ว
นี่สามคน
อันนี้ไม่ไกลกว่า
ในสัมภาษณ์ก่อนหันหน้ามาทางนู้น อ้าวนะครับจะมีการชิงที่สองซึ่งสามคนนี้จะคะแนนเท่ากันเพราะได้ที่สองคนละรอบแล้วได้คะแนนคนละหนึ่งคะแนนจะหาที่สองตอนนี้ใครชนะได้รางวัลที่สองไปเลยอ้าวมาแข่งขันกันดู
ที่สอง มา อันดับแรก
อันดับแรกมา
เอา
เอาน้ำเครื่องหนึ่งดีดู
เดี๋ยวแต่เขา
เอาแล้วแต่เอาให้ยิงเองนะครับใส่เข้าไปให้
เขาคิดว่าน้ำหลายๆมันก็จะพุ่งแห้งๆอ่ะนะ
แล้วแต่นะครับคิดเองว่าน้ำเยอะเป็นยังไง แรงดันเป็นยังไงให้ เอายิงแรงดันเท่ากันนะลูกยิงแรงดัน60 PSI
แต่คนถ่ายเดาว่าน้ำเยอะ
มายิงเองมายิงเอง
น้ำหนักออกไม่ทัน ก็จะ
ไปเอารางวัล
ไปใก ล้นะฮะ
คนที่ชนะจะได้ที่สองเลยนะครับ
แต่ว่าก็ต้อง ลองลุ้นดู
ยิง โอ้โหเห็นไหมน้ำเยอะของเขาก็ใช้ได้
ไก่ของหมออยู่ ชบ
เอามาคนที่สอง
สุดยอดอยู่น้ำไหลสุดยอดอยู่
น้ำไหลกับชุดยอดอยู่เอา
เอา
ขึ้นอยู่กับ การบรรจุ
ของไผ่นี่ทำตูนบ่
ฮ้อนบดีดเองมันได้อยู่
ทำตูน
ทางของทำตูนเหินฟ้า
ล็อกดีๆ
เมื่อกี้หน่อยฮ้อนบดีด
ทาราลม
บางทีเด็กอะไร หวานสำนักเลยไก่กว่านั้น
สิ่งที่สองนะฮะ
ไก่กว่านั้นนิดนึง
เอาตั้งใจครับ ยกอ่อนยกคู่แล้ว เป็นจังไหนเป็นจังไหน โอ้โห โอ้โห
องศามันจะสูงแน่นิดนึงไม่เป็นไรเอาละ
โอ้โห
ชนะพีเกิลไปแล้วเลย
สุดยอดเลยลำนี้นะโอ้โห
แต่ว่าถ้าองศาต่ำกว่านี้ได้ผลเลย
ทำตูนสั่งสรรค์ผลงาน
ทำทิวทำทิว
<laughs> ทำทิวนะฮะ
ล็อกให้อยู่ล็อกให้แน่น
ทำทิวนะฮะ
ดีเอา
ลุ้นอันดับสอง
มายิงเองปล่อยเองดู
อ้าวทำทิวนะฮะ
คุณตูนเช็ค ลม
เป็นผู้สั่งสรรค์ผลงานชิ้นนี้
เดี๋ยวก็บอกด้วย
ขอให้ทำทิวจงโชคดีโชคหมาน เอาแล้ว เอาแล้ว
ไป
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 โอ้โห ทำทิวลอยองลงองลง
ที่ปากเดียวเหมือนเดิม
ชบ
ใกล้กูมู
ตัดสินที่กรรมการ
กรรมการไม่รู้ไปดูเอาเอง
เอ้ยเมื่อมัน
ไปดำไปตัดสินก่อน ไปดู ว่าใครได้ที่หนึ่งจะได้รางวัลที่สอง เราไปยืนองศารัศมีวงกลมเนาะ ต้องเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่างสองอัน
มันต้องรัศมีเป็นวงกลม เดี๋ยวเราก็มาดูสรุปผลนะฮะว่า ใครจะได้ที่สอง นะฮะ แต่ที่แน่ๆคือลำเขียวไม่เข้าวินแน่นอน นะฮะ ก็จะเป็น ลุงนันนะฮะอันดับหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะฮะรอบนี้ไม่ได้แข่งนะครับตอนนี้ชิง ลำดับที่สอง เอาไหนเสมออีกบ่ เสมออีก ตัดสินไม่ได้เสมอนะครับ เสมอนะฮะเอามาชิงใหม่ นะครับเอาเพื่อ เอาแบบ ให้หายสงสัยกันไปเลยนะฮะ ไม่ค้างคาใจนะฮะถ้าตัดสินใครคนใดคนหนึ่งก็ นอนบ่หลับ
ไปเติมน้ำไปเติมน้ำเร็ว
เดี๋ยวคาใจ เดี๋ยวคาใจ เอาแบบขาดกันไปเลย
เอาแบบขาดๆเลย
คือลำเขียวนี่เลยเขา เหมือนลำเขียวนะฮะลำเขียวนี่จะ คือยังไงก็สู้ไม่ได้แล้ว ชัดเจน แต่สองลำนี่บ่ชัดเจน
สองลำนี่มันบ่ชัดเจน
เดี๋ยวที่น้อยบ่รับมือแรง เดี๋ยวมือแรงที่น้อยบ่รับต้องมาเฮ็ดหยังให้มันชัดเจน แต่ของเพื่อนนั่นเล็งองศาดีๆมันเซินไปได้ทางนั่น ถ้าไปในทิศทางเดียวกันมันก็สิ
ปีเขาบ่ได้
มันสิง่าย ปีกบ่ได้เนาะ แต่ว่าร้อยดีอยู่ ร้อยดี ต้องเอียงมาฟังนี่เพื่อจังหน่อย
นี่แหละไปยิงอยู่มันนั่น
ว่าถ้าไปไว้หันก็สิมาพี่ได้บาทนี่
ให้เขายิงที่สอง
เอาไปจักโกฟุตบอลนี่
มาคุณตูนมาก่อนก็ได้
เพื่อเป็นการกระชับเวลา พอดีละมาสองคน ฮะ ทำตูนเป็นผู้สั่งสรรค์ผลงาน
เดี๋ยวสิให้ปรับองศาเอาเองทีนี้ให้ตามสบายเลย
ที่นี่ เอาแล้วแต่จะคิดเอง
แล้วแต่จะคิดเอง
เลี้ยงใส่โกฟุตบอลเลี้ยงใส่โกฟุตบอล
เอาเข้าก่อนก็ปรับเองก็ได้
ทำยังไงก็ได้ให้สองลำนี้ไปที่ทางเดียวกันมันจะได้ตัดสินง่ายๆ
บอกเขาด้วยอ่ะเดี๋ยวเขาจับให้
เอาแล้วนะ
เป็นการชิงที่สองระหว่างทำทิวกับทำตูน บางแรกแหกหมานของรอบนี้ทำตูน ขึ้นห้านก่อนก่อนทำตูนยกโชคดีชงอัดไปแล้ว
ปึ๊ก
โอ้โห
ยู
อ้าวมีลุ้นนะครับทำทิวมีลุ้น
เอามาทางนี่
หลังจากที่ทำตูนไปแล้วนะครับ
บ่ได้แล้วไหน
ทำทิวยิ้มเปื่อยเปื่อยเล็กน้อย เพราะว่าเพิ่นคิดว่าของเพิ่นแก้วกว่าแน่นอน
เอาเส้นเลย ประมาณนี้เลย
สบายใจ
อ้าวทำทิว ขึ้นข้างเป็นที่เรียบร้อย ขอให้ทำทิวโชคดีโชคมาหลุดเทียดหลุดเทียด <laughs> โอ้โห
มันคือมันตกแข่งใหม่เด้
บอไปเอามายิงไหม เพราะว่าเขาล็อกไม่อยู่
ฮะ
ไม่ของคุณตูนเอาไว้นั่นแหละ
ของผมล็อกไปอยู่ตามคืออะไร
ฮะ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ
ไปเที่ยวกันใหม่เร็วๆเลย
เอาทับทิวเอาทำทิวมาแข่งใหม่
เพราะว่าหาจุด้
โอ ย
ก่อนยังไม่ถึงแรงดันยังไม่ถึง
ผู้ภาค
ผมล็อกไปอยู่สองเทื่อคือบริแข่งใหม่
ตอนนั้นมันแล้วไปตอนนี้เขาไม่เหลือสองคนแล้วลูก
ผู้ภาคเข้าใจว่าหลุดเถียดวิธีเรียบร้อยเลยว่าหัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแข่ง วันนี้หาคนได้ที่สองก่อน ที่หนึ่งอยู่ไปได้แล้วมาเร็วๆอย่ามัว
เอา เร็ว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 
เสียเวลาเพราะว่าคุณครูปล่อย ให้เราโอกาสเราแก้ตัวหลายครั้งแล้วนี่
เดี๋ยวมาแก่ตัวใหม่นะครับพี่น้องครับ
โอ้มีเอาเลยไม่ต้องใส่น้ำหลาย
เฮ้ยบ่ใส่น้ำเลยบ่
ใส่อยู่
นี่คือบ่กอกน้ำอันนี่
ยิงเห็นแล้วกู ว่าเมื่อผมว่า
เอาบ่ใส่น้ำมันก็ได้อยู่
ลอง30เบิ่งกัน
เอาลองดู ปล่อย ลดลงเดี๋ยวตัวล็อก
เอาสะแบบ
เขาจะทดสอบดูว่ามัน
ทดสอบ
นอกรอบ
โดย
ไม่ต้องใส่
นอกรอบตัวนี้
ดูยิงเป๋าล่ะ
หางเครื่อง ขันเวลาบ่ใส่น้ำ บ่ใส่น้ำนะครับเป็นยังไง อ้าวโยแล้วบ่ใส่น้ำบ่ใส่น้ำเป็นยังไงไปบ่ไป โอ้
แต่ไม่ไกล
องศาดีแต่ว่าระยะบ่ได้
เอาจัดให้เขา
นะครับ
ดึงให้เพิ่นในตู้
โอ้โหนะครับ ทำทิวนะครับ ผู้ชิงอันดับสองทำทิว ธงแดงลงธงเขียวขึ้น คอยทำ <laughs> ทิว จงโชคดี
เอาเลยนะครับ
โชคหมานนะครับ3 2 1ตายแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
50
เข้าแล้วนะครับเข้าแล้วจำนวนเข้าแล้วจำนวนบักแปบ
ลบหัว
เบิ่งว่าสิรู้เกียรติคือเก่าบ่ เอา
ไป
เร็ว
ไอ้ ชึบ เป็นยังไงแพ้
แพ้แล้วเว้ย
แพ้เนาะ
แพ้ตัวนั้นเนาะ
แพ้ครับแพ้
ของคุณตูนเนาะ
แพ้ครับแมน
เจน
ชัดเจน
นะครับสองคุณทิวคุณตูนเด้อ
สรุปกันนะครับสรุปการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
เฮ้ยเมื่อย
อันดับหนึ่งนะครับลุงนั้นนะครับนี่
อันดับหนึ่งโค้ช
อันดับหนึ่งโค้ชนะครับ
เอาแค่นี้ก่อนครับพรุ่งนี้ค่อยเอาว่าใหม่
อันดับสองคือตูนนะครับ ฝั่งขวามือแล้วก็อันดับสาม นี่ข้างซ้ายมือนี่กำลังยางบูหนามอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้นะครับกับ เป็นการแข่งขันจรวด น้ำนะครับ
สนุกสนาน
สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจอย่าไปใส่ใจอย่างไรนะคล้ายเครียดเล่นๆหัวนะครับ
กับเมื่อยอยู่
<laughs> เมื่อยพูดถูก สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอกชัย
Channel
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีอ้วน